ซุมเจ้าลงไปเกี่ยวแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
สำบายดีพี่น้องสิทฐานทุกหม่องสมบอน
สินอนแล้ว
มันมาพ้อสอดสดใจคือเก่าพี่น้อง
พ่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่จืดกับพ่อใหญ่จ่อยสิมาเกี่ยวหั่นเด้อ เฮาก็นอนก็ได้โอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืมพี่น้อง อากาศ
ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
อากาศเย็นนะ
เจ็บแอว
อือฮึ
พ่อใหญ่จื้นก็แม่ใหญ่จื้นสิมา
มาท่านกินข้าวผู้เดียวพี่น้อง
มาหาปลาขอนบ่
ข้าว
อืม
หมูปลาซิว
อุปซิวอะ ท่านกินส้มพี่น้องตำหุ่งนี่ แม่น้องอเนย อ๋อกะแยง
ถาม
เฮ็ดตำเฮ็ดคำใหญ่ๆนะให้พี่น้องเบิ่งแหน่
มันก็สุกอยู่ว่ะ
<laughs> อ่าจะว่าน้ำตายาเด้อพี่น้อง
กินมะขามกับผักขะแยงอ่อน ถ้ามันใหญ่กินบ่ไหลถ้ามันใหญ่ อืม
ผักกะแยงเขียวพี่น้อง
ผักขะแยงอ่อนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
หอม
อืมปลาแดกเอากินให้เบิ่งดู อืมเนื้อแตกเลยพี่น้อง
แถมเลยเนี่ย สบายดีพี่น้อง
มันจะผักขะแยงอ่อนบ่
แม่ ทะลิปลาลูกนะแม่เฮ้ยเร็วๆ
สบายดีลูกอ่ะ
<coughs> หายก็หายหายพี่น้องเอ้ย
สบายดีคุณลุงสิ
อืมโอ้ย ยันตายมึงเด้อ
อ๋อบ่ปิ่นเนาะ
อามาสปลาลูกแน่อืม
ว่าดังๆนะผู้บ่าวก็ได้
ไอ้ผู้ชาย
บ่อยว่าอยู่
<coughs> คือผู้สิไปบ่
โอ้ยอายผู้สาว
มาเพิ่นเสียงบ่ดีบ่
บ่จะคือเรากราบออกบ่
ไปดีพี่น้องส้มมะขามแซ่บแล้วพี่น้องเด้อ
แจวานเนาะ
หลังจากกินตำหุ่งสมแล้วมากินส้มมะขามต่อ
อุ้ย เบิ่งดูกระตุกเพิ่นก็
อืม
ที่เจ้าว่าแฮม
เฮ้ย
อืม
กระตุกเพิ่นใส่ผ้ากระแยงก็เฮ้ย
ใส่หัวเข่าว่าคักแน่เนาะ
เราไปจะกินอยู่ป่าอยู่ดงเนาะ ถ่ายมาเลยเฮ้ยอืมอืมอืม
ว้า
ยายเฒ่าอนาการอันอันปอกไว้ๆแน่ยายเฒ่าอนาอยากได้มีด
ผมยังเก็บมาเลยกว่าค่ะ
อืม
เป็นไงจะได้บ่
โดยโดย
บ่จัก เดี๋ยวจับมีดส่งก็เดี๋ยวจับบ่วงเอาโลด
อืม
อืมจากปลาแล้ว
จับปลาจับปลาไว้เบิ่งเบิ่ง
เนาะข้าวแรงเนาะ
หมอนี่
เฮ้ย โอ้ยคือสิบ่ได้ไปดอกเขาไปมื้ออื่นซะก่อน
น่ะ
ต้องมาไปส่ง
เอาเป็นนัวมาใส่คน เรื่องใดมันบ่นัวเนาะซาจ้ะ
อืมอืม
ปลานั้น
บ่บ่ปะกินแล้ว
ได้เห็นไหมนะแกหอยนี่
บ่นัวบ่
มายังบ่เรียบบ่
อืม
เทโล
โว้ย
นี่
มันเป็นกินเลย
เทโล
แจ่วหวานพี่น้องนั่งลงนะเอ้ยหมอนี่ ใส่แป้งนัวพี่น้อง
เติมไปอีกหน่อยมันมันบ่นัว
โอ้ยเสียดายตามหุ่งเลย
เติมยังอ่ะน่ะ
บ่แซ่บแต่นัวแล้ว
ว้าทูคุณลุง
มันบ่แซ่บ
กินพวกเด็กก็เขียว
เทียนซะแล้ว
ตามหุ่งอ่ะเสียดายดิ
พี่น้องเป็นนัวกับปิ้ง
ถ้ากิน
กินได้
นัวคุณ
มันแน่นท้อง
ก็อิ่มแล้ว
ลุงพี่น้องเอ้ยขอบใจละลายคุณลุงเอ้ย
แซ่บ
<coughs> สาสิเบิดบ่
คุณลุง
คุณอ้าย เป็นนัวคุณอ้ายได้อันนี้ได้
<coughs> จักโล
คุณอ้ายมาให้สามโลขอบคุณหลาย
ปลาพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
เพิ่นเขาจะกินหลายนะเนาะ
อืม
กันห้าสี่เนี่ยโอ้ย
สนะต้องถ่ายเป็นธงแล้ว
ๆเป็นนัวสามโลที่กลุ่มเพิ่งเดี๋ยวเพิ่นให้ประหยัดพี่น้อง
อืม
อืม
พยัดพังเด้อ
อืมก็แซ่บเนี่ยเนาะ
อุ้ยแซ่บระบาดนี่
แซ่บแล้วบ่แซ่บ
นัววะ
อุ้ยเป็นนัว
เนี่ย
สุดยอดเลย
คุณลุงแซ่บบ่
สุดยอดเลยว่ะ
ก็น่ะมันเข้มๆเนาะ
ถ้าได้สี่โลนี่แห้งขาด
อืม
ขอบคุณอ้ายหลายๆได้หาโลแห้งเสียนะ
คนอีกอ่ะ
ยังดีปะ
ยังใส่นักพอดี
กินสมใจหวานพี่น้องมาเด้อกินนำกันพี่น้อง
ได้หาโลแห้งเสียนใส่นะคนนี้พี่น้อง
ได้หาโลนี่นะคนนี้ปู้
<coughs> อ่า
เรื่องแซ่บนี่บ่ต้องห่วงเลยนะ
ผมนี่พอกินฮอตสามเดือนนี่ผมบุญสิ
อืม
สาธุ
บ่อยากซื้อวีเลย
เป็นนวดสามเดือน เออเป็นนวดสามโลกินสามเดือน เป็นนวดหาโลกินหอเดือนหกพี่น้อง
ห้าโล
ยังเล่นโทรศัพท์บ่โทรศัพท์ไอ้เติกนี่นะให้มันเบิ่งไอ้เติก
ตามมีเฮือน
อืมสมแล้วบัดนี้กินเอากินเอาบ่ต้องจำนวนเลย
อืม
เอาหักมือ
อืม
ตอน
ผักกระแยงกับผักกระแยงอ่อนๆใช่ ลูกขักอันนี้
เป็นดอกเนาะผักกะแยง
ปวดมือเนาะ
เอาเอา
แม่น
เอา
อืม
มึงจะกินบ่
ไม่น้องนี่ ไม่น้อง
ได้เขาขายแต่วัน หาร
อืม
เอ้า
ที่หาพันกีบ
แซ่บได้
เอาเชื่อไหม
แซ่บได้หมาขาวๆจนพูนนะ
แม่น
เออ
เอาที่ข่าวแม่มาใส่ไป
กินแล้วขึ้นกระเพาะ
พี่ที่ข่าวแม่พี่พี่
พี่พี่พี่ครับพี่ทิปข้าวนะ
เอาที่ข่าวแม่มาใส่พักนี่ให้แม่นี่
แดดนะมื้อนี้นะ
เด้อตากล้องเด้อ กินอ่างได้
อืมในระแต้
อุ้ยเขิกได้เออ เอาเลย ไปเบิ่งอ้ายดูอ้ายนอนเหงาไหมไปเบิ่งงัวดูงัวที่มันอ้ายเลยนะ
อืม ไปเด้อ เจ้าหัวจะออกลูกบ่จ้าไปไป
ไปเบิ่ง
งัวที่ออกลูก
ไปไป
ไปเบิ่งดูก้นมันนะ ขอบคุณอ้ายหลายๆ แต่ที่ได้กินเป็นนัวพี่น้อง
ห้าโลบ่
สามโลพี่น้อง
สามโลพี่น้องสับสิกินนะพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณล่วงหน้า เพื่อเพิ่นใจดีเพื่อจะเอามาให้หาโล
อืมพามาให้เนาะก็ขอบขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณละลายเนาะ
ฮะก็ได้กินสามโลบ่
อืม อืม โอ้สิบสามโลหาใช้ได้เลยเออ
ก็แม่นอยู่
อืม
<laughs>
หาบ่ได้แล้ว
เออ
กระบวงหนึงก็ยังหาบ่ได้
แม่น
ถ้าสิเฮ็ดเป็นจังนู
ป้าเผื่อหอดสามโลแม่น้องดำไปหากิซี่
อืม
สิบมื้อยังบ่หอด
บ่ฮอดว่า
ใช่
อืมหัวไทย
ไผไผ
ใช่ไทยเฮ้ยหมอนี่
พอน้องยอดบ่แก่มัน
ไทยซะ
ขอบคุณหลายๆหมดทุกผู้ทุกคน
น้องดำบ่เห็นน้องดำเนาะ
ไปดินบ่
จะไปไปบ้านลานสีเขียว
จำไปบ้าน บาบอย
มาบ่อย
ไปกับน้องนี่เหมือนจังเนาะ
เออ
อือยัดแม่ว่าจังเนาะบ่เห็นเนาะ
แม่น
เอา
เห็นยังเฮ้ย มีบัตร
เฮ็ดให้ลุงเบิ่งดูหักนะ
มีบัตรมือเด้อ เฮ็ดหน้า
เสื้อเหรอ
เฮ็ดเสื้อเอ้ย ขี้หายใจนำไปไปยังวะ
อุ้ย
อืมโซม
บ่ถ้าลอกกาบมันส้มได้
บ่
เออ
มาแล้ว
อุ้ย
กินทั้งกาบพร้อมไปเลย
มาเงาะบ่สมนะ
อุ้ย
บ่
อืม
อย่าผา
คำหวานมาจ้ะ
บ่คำสมกันเนี่ย กินมั้งแม่
ตัวใดมาคามานอีแหละมาขึ้น
กกนี่บ่
โอ้โหต้น
เรื่องต้นนะเรื่องผูต้น
พูน กกมะขามหวานพี่น้อง
เขาว่ามาคำหวานนะบ่หวานหรอกมันสมมากิน
เออ
นะมาคำใหม่
กกมะขามหวานน่ะมะบายกับข้าวก็แซ่บนะ
อืม
แล้วมันนวลมันลาย
อ่า
มันสม
ได้ได้บุญ
อืมในละลายว่าซั่น
ได้ได้บุญ
อิหยังเฮ้ยหึ
เอากินมันกินในออกบ่ได้
ใส่อันผักขะแยงเนาะลายบ่
กินให้เอาก็ได้
อืม
เอาไป เอาไปกิน
บ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ย
ฝากติดตามช่องน้องอาเนยได้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากชม
ซอเนย
เอาผ้าเอาไหม
โดย
อุ้ย
ขอบคุณล่วงหน้าหลายๆเนาะ
บอกเอาไว้
โอ๊ย อืมทานจนนั้นปลาแดกก็จิหูดังไปของใดนี่
บ่ปลาแดกปรุงสิแซ่บกว่านะ
บ่เฮ้ย อันนี้ปลาแดกอันเฮานี่แหละ
ปลาแดกปรุงนะฮะใส่ปลาแดกปลาซิวเนาะคักนะ
นั่นนะเฮ้ยปลาแดกปรุงหั่นน่ะปลาแดกปลาซิว ในกระปุกน่ะ
ปลาแดกปลาซิวคุยตอนนี่คักๆว้าสุดยอดนะ
ปลาซิว
ต้องมากินมึงดูเฮ้ยอันนี้ก็ได้
ฮะ
กูได้อยู่ตอน
เกลือน้ำบ่บ่ดอกกินตำลัง อุดเอาไปนอนยากนะ
บ้าเบิดได้
คือน้ำลายอยู่ มันก็เบิดเออเบิดก็ก้อนใหม่เนาะ
ก็หมายมันก็บ่แซ่บก็เทื่อที่สอง
บ่แซ่บก็เฮ็ดแซ่บเนาะบ่บ่แซ่บก็ได้
นัวเป็นกระปุกเนาะ
เออแซ่บเบิดบุกแล้วนะ
เบิดพอดีหั่น
ปลาเบิดทำสีผมสัสิหล่นนะ
น้ำตาลบ่มีพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิใส่เป็นนัวเบิด
อ้าวน้ำตาล อ้าว
เขาว่าหรือ
ไปบวชเลย
ไปบวชบ่
สุดเรื่องวัดเรือ
เพื่อสิบวชเข้าวัดเข้าวาเนาะ
ตบ
ไปหายังบ่อยพาไปนัวนะ
<laughs>
โอ
เออผู้หล่นก็สมบัติแท้แล้วเนาะ
้
<laughs> โอ้ยจำบ่ได้หมอนี่
โหไปได้เลย เขาขัวพร้อม
แซ่บบ่ยาย
อืมใช่ มีหลายคนแซ่บปะ
แม่นถ้ากินผู้เดียวมันบ่แซ่บนะ
อืม อืม
เออนักร้องก็มีทั้งน่ะ
อืม
อืมนักเล่าก็มีเด้อพี่น้อง
รีบแล้วเว้ยครบจุดเนี่ย
โอ้
อืม
มุ่นมั่งหลายโอ้
อืม
อืม
ผู้ผู้ลอกนะพ่อ
พี่ดังๆแน่
น้องค้าขึ้นห้าง
คือสมขาดอะไร
เสียงขอเสียง
เซย
นอนลางานอยู่ติ
ก็เสียงจักว่า
ขอเสียง
อืมแม่นว่าขอเสียงแหน่แม่น้องดำว่า
ขอเสียงเพิ่นมีใช่เหมาะเนาะ
เออ
ปักยาง
น้องเอิงร้องเพลงให้ป้าลุงเบิ่งเอาไว้
ลองเอาไหม
แล้ว
เอาว่าวด้วย
อืม
กอไก่กอกอไก่คอไข่
อืม ว่ามีสิบบาทป่าตอนครั้ง
ว่าด้วยค่ะ อย่าเห็นนะ
เราได้
เอาว่าให้ลุงเบิ่ง
หายหายไปหน่อย
อ่านอ่านให้ลุงเบิ่งลูกคือมาหามานะกอไก่คอไข่
แทบพัดกับบริตีดอกหายแอบหาย
อืม
แบบคนเคยหายเคยห้องเนาะ
ไม่มีไพ่ตี
ลองเอาไว้
อย่าเห็น
มา มา
โดยเห็นปีเด้อ
เอาออกมากินน้ำมันแซ่บเลยเนาะ
อืม
อืม ดูละลายหน่วยหนึ่งนะ
พี่ช่างแสบนะ
มะขาม
กินด้วยประกัน
เปรี้ยวเปรี้ยว
ข้าวกระหม่องเบิดละคือในใหม่
นี่ ดีดี
มะขามแสบเฮ้ยเบียงนวดแสบเดียวนี่
เป็นนัวแซ่บ
<laughs>
ข้ามก็แซ่บอืม
เบียงนวดแสบ
ผักขะแยงก็แซ่บก็ไปนำกันมะขามก็แซ่บ
เปียงเปียงนวดมันเผ็ดนะแสบ
เขาก็เอาลำบ่
เออแซ่บนะ
เขาก็อำลำเนาะ
อืม
อืม
โอ้ย
แม่นสี่หาโลนี่ให้มึงก็ให้แซ่บกว่านี้ไปจังนะ
สิส่งมะขามไปให้อีก
อืม อืม
มาหาบ่จักหม่องส่งเดียวนี่
ดองไว้
อืม
ผักขะแยงพร้อมเด้อ
ไปให้อัน ไปให้อ้ายดอง
ผักขะแยงพร้อมเด้อ
อืม พากันย่างพร้อมให้กบแน่ส่งไปไปอาลุงเนาะ
วันนี้เราไปเปิดกล่องแล้ว
<laughs> เพราะว่าพังท้ายไปนิดหนาวหมดว่า
ทางแห้งไว้เฮ้ย
<laughs> อืม อืม
อย่าให้อ้ายอยู่ใกล้โค้งเลยเนาะ
แม่
สิส่งไปคู่มือ
ควิดจะหล่อเนาะ ขวดจะหล่อหรือว่าปลาหายกันเนาะ
เนี่ยมันลายอันนี้มันสมเลยอันนี้เนี่ยมันแห้ง
ข้ามนะ
อืม
มันแซ่บ
อันอยู่ในตะพังโค้งนะหัว
เจ้าก็ยังมักกินสมเนาะ
อืม
อืมครับ
ดีเลยวิตามิน
เราบ่เคยกินส้มเลยเถื่อเลย
อืม
มันแซ่บนี่แหละกินหลาย
วิตามินนะกินสม
บ่อืม
ว่าจิมันแหลบอื่นคนงานเพิ่งขาดไปขาดไปแต่ว่าคนงานนี่
จัก
ไปเลยพี่น้องฝากติดตามสอนสดจากคือเก่า
พี่ลุง
มือนี้แล้ว
พี่ลุง
ฝากกดไลค์กดแชร์
เขาจบแล้วนี่เนาะในคนงานกับเรื่องคนเดียวเนี่ยบัดนี้
พบใหม่คลิปหน้าสบายดี
มือตะกอนมือแล้วเดี๋ยว กินหลาย